คุณผู้ชมคะกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะได้ร่วมกับคณะอนุกรรมการปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับเด็กนะคะเปิดเวทีระดมความคิดเห็นเพื่อที่จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเพื่อแก้ปัญหาในการปฏิบัติงานและก็ให้การคุ้มครองเด็กมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะติดตามได้จากรายงานพิเศษจากคุณเฉลิมสิริหนูดีค่ะ
แต่เดิมเนี่ยเราก็มีกฎหมาย
พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้มีการบังคับใช้มาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งเห็นสมควรให้มีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ในปัจจุบัน โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้ร่วมกับองค์การยูนิเซฟแห่งประเทศไทย ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาข้อบกพร่องของกฎหมาย จึงได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติฉบับยกร่างใหม่ขึ้น เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาและเพิ่มประสิทธิภาพในการคุ้มครองเด็ก โดยมีเป้าหมายหลักในการปรับปรุงแก้ไขร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กฉบับเก่า เนื่องจากกฎหมายคุ้มครองเด็กได้ใช้บังคับมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งการบังคับใช้กฎหมายปรากฏว่าในทางปฏิบัติไม่มีความชัดเจน ไม่มีบุคคลผู้รับผิดชอบหลัก ไม่มีหน่วยงานที่ประสานงานหลัก และไม่มีหน่วยงานติดตามการใช้กฎหมายฉบับนี้เป็นหลัก รวมทั้งไม่มีกระบวนการคุ้มครองเด็ก เฉพาะในรูปแบบที่เอื้อต่อการคุ้มครองเด็กได้อย่างเป็นรูปธรรม
จุดหลักก็คือเราต้องการแก้ปัญหามากกว่าจะไปลงโทษหรือไป เล่นงานใครนะฮะ ก็การแก้ปัญหาแล้วก็ต้องการให้เด็กได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรจะได้รับได้รับประโยชน์สูงสุดนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักโดยเฉพาะยิ่งทำอย่างไรเราจะดัดแปลง แก้ไขผู้ปกครองที่มีปัญหาในการเลี้ยงดู หรือมีปัญหาในการไป กระทำทารุณกรรมเด็กเนี่ยให้กลายเป็นผู้ปกครองที่สามารถจะปกป้องคุ้มครองเด็กได้ดีรวมทั้งสามารถอุปการะและเลี้ยงดูเด็กได้อย่างมีคุณภาพและมีมาตรฐาน
ร่างพระราชบัญญัติฉบับที่ยกร่างใหม่นี้ มีเนื้อหาที่แตกต่างกับพระราชบัญญัติฉบับเก่าในหลายประเด็น เช่นเพิ่มบทบาทความรับผิดชอบของพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องรับผิดชอบต่อการคุ้มครองเด็ก กำหนดให้โรงเรียน ชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมทำงานเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กให้มากขึ้น ในรูปของคณะกรรมการระดับพื้นที่ กำหนดภารกิจให้แก่จังหวัดและท้องถิ่นชัดเจนยิ่งขึ้น กำหนดขั้นตอนชัดเจนในการคุ้มครองเด็กโดยแยกเป็นการดูแลให้คำปรึกษา หรือตั้งผู้คุ้มครองสวัสดิภาพการแทรกแซง และการแยกเด็กที่ถูกทำร้ายทารุณกรรม เลี้ยงดูโดยไม่ชอบ ถูกทิ้ง มีข้อจำกัดให้แยกเด็กได้ไม่เกิน เจ็ด วัน หรือขอศาลได้ไม่เกิน หนึ่ง เดือนเป็นต้น ซึ่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเด็กในลักษณะป้องกันการเกิดปัญหาร้ายแรง เนื่องจากมีบทบัญญัติที่เกี่ยวข้อง เรื่องการส่งเสริมคุณภาพชีวิตครอบครัว ส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก โดยผู้ปกครองจะต้องร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องมีพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับกิจกรรมครอบครัวให้มากขึ้น โดยการเสวนาในครั้งนี้ได้มีสองเป้าหมายด้วยกัน คือให้ผู้ที่มีส่วนร่วมในด้านการทำงานคุ้มครองเด็ก ได้ทราบแนวทางในการร่างพระราชบัญญัติฉบับใหม่ และร่วมพิจารณาประเด็นที่ควรรวมไว้ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ หรือควรให้มีการแก้ไขให้สอดคล้องกับปัญหาในทางปฏิบัติที่กำลังประสบอยู่ ทั้งนี้คาดว่าภาคประชาชนจะพึงพอใจในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ เนื่องจากประชาชนจะได้รับผลประโยชน์มากกว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับเดิม สำหรับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้อยู่ในขั้นตอนเตรียมส่งเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณา ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในระยะเวลา สอง เดือนต่อจากนี้